เด็กวัยสี่ขวบถูกเชิญออกจากโรงเรียนอนุบาลถึงสามแห่ง นางหมิงหญิงชาวจีนออกมาเปิดเผยว่าเธอเสียใจที่สุดก็คือการที่ตามใจหลานของเธอมากจนเกินไป หลานของเธออายุสี่ขวบทำให้ติดนิสัยหลายๆอย่างที่ไม่ดีนะคะ แล้วก็พอเวลาเข้าไปที่อนุบาลมันก็เลยเกิดปัญหาเกิดขึ้นนะคะ ก็ทำให้ถูกออกจากโรงเรียน เพราะว่าไปสร้างปัญหาให้กับโรงเรียนนะคะ หลานของเธอเนี่ยดูแลตัวเองไม่เป็นเลยนะคะ แม้กระทั่งว่าในการขับถ่ายนะคะ ก็จะต้องพึ่งผู้ใหญ่ตลอด เพราะว่าการที่เขาเลี้ยงดูแบบนั้นนะคะ ก็คือว่าไม่ได้สอนให้เด็กทำเองนะคะ ก็เลี้ยงดูแบบทำให้ทุกอย่าง ป้อนอาหารให้ก็ขับถ่ายก็ต้องเดินเข้าไปดูทำทุกสิ่งทุกอย่างให้เปลี่ยนชุดเปลี่ยนอะไรให้ โดยที่ไม่ได้ฝึกเด็กเลยนะคะ มันก็เลยมีปัญหาตรงที่ว่าเมื่อเด็กเข้าสู่อนุบาลนะเขาก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้เลยนะคะ คุณครูจะต้องจัดการให้เขาทั้งสิ้น เพราะว่าคุณครูก็ไม่ได้มีเวลาในการที่จะดูแลเด็กๆ ขนาดว่าจะต้องทำให้ทุกอย่างนะคะ ก็เลยเกิดปัญหา พอเกิดปัญหาขึ้นมาคุณครูเขาก็เลยจำเป็นที่จะต้องให้ออกไปก่อนนะคะ ก็เรียนอยู่แค่เทอมเดียว พอไปที่โรงเรียนแห่งที่สองผลปรากฏว่าเข้าไปอยู่ได้แค่อาทิตย์เดียว ก็ให้ถูกออกอีกแล้วนะคะ เพราะว่าเกิดจากนิสัยอย่างที่บอกไปนะคะ แล้วก็พอมาที่โรงเรียนที่สามพอทันทีที่ได้รับการสัมภาษณ์ปุ๊บทางโรงเรียนก็ปฏิเสธทันทีนะคะ เพราะว่าเขารับไม่ได้ในกรณีที่เด็กช่วยเหลือตัวเองไม่ได้แล้วเกิดอาการก้าวร้าวนะคะ เพราะเด็กคนนี้เนี่ยเป็นคนที่แบบ พอเวลาอยู่กับเพื่อนๆเนี่ยเขาจะเอาแต่ใจตัวเองนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่มีใครตามใจหรือทำตามใจเขาเนี่ยเขาก็จะเกิดการโวยวายหรือบางทีก็กัดเพื่อนเลยค่ะ มันก็เลยทำให้เกิดวุ่นวายเกิดขึ้นในห้องอะนะคะ เขาก็เลยจำเป็นที่จะต้องให้ออกนะคะ ทีนี้พอเกิดเหตุอย่างนี้ปุ๊บคุณยายเขาก็เลยมีความกังวลนะคะ ก็เลยพาไปหาหมอนะคะ ว่าควรจะทำอย่างไรนะคะ ผลปรากฏว่าพอไปที่โรงพยาบาลนะเขาก็เลยมีการประเมินนะคะ ว่าเด็กคนนี้เนี่ยมีการสื่อสารที่มีการพัฒนาการที่ช้ามากๆนะคะ แล้วก็มีการเคลื่อนไหว การใช้ภาษาการรับรู้อะไรต่างๆ ช้าหมดเลยค่ะ แล้วก็การที่เข้ากับสังคมต่างๆ ก็ช้าเช่นกันนะคะ ซึ่งเขามีเกณฑ์ว่าตอนนี้เขาอายุสี่ขวบใช่ไหมคะ แต่เด็กคนนี้เนี่ยมีพัฒนาการต่ำกว่าเกณฑ์นะคะ ต่ำกว่าเด็กอายุสามขวบด้วยซ้ำนะคะ มันก็เลยทำให้เขามีโอกาสที่จะ ไม่สามารถที่จะมีการพัฒนาการได้เท่าเทียมกับเพื่อนในอายุเดียวกัน สิ่งที่คุณยายก็ทำก็คือว่าทันทีที่เด็กต้องการอะไรเนี่ย คุณยายไม่ได้สอนให้เด็กเขามีการร้องขอหรือมีการเรียกหรือมีการสื่อสารให้ทราบ คือคือคุณยายจะใช้วิธีการสังเกตนะคะ ทันทีที่สังเกตเห็นว่าหลานชายต้องการอะไรก็หยิบให้ทันทีเลยค่ะ โดยที่ว่าไม่ไม่ไม่สอนให้เด็กพูดว่าจะเอาอะไร ไม่สอนให้เด็กใช้ความพยายามด้วยตนเอง ไม่ได้สอนให้เขาเดินไปหยิบเองเลยก็คือหยิบของมากองไว้ที่หน้าเด็กๆเลย ให้เด็กแบบว่าหยิบได้เองไม่ได้ให้เด็กเขาลุกไปเอานะคะ ก็ให้เด็กนั่งอยู่ตรงนั้น แล้วก็จัดของให้เตรียมพร้อมทุกอย่าง ก็เลยทำให้เด็กไม่เกิดการเรียนรู้ในการที่จะช่วยเหลือตัวเองในด้านต่างๆ ไม่ได้เรียนรู้ในการที่จะสื่อสารให้คนอื่นเขาทราบว่าเขาต้องการสิ่งไหนอะไรยังไง มันก็เลยเกิดปัญหาขึ้นมา พอเกิดปัญหาอย่างนี้ปุ๊บมันก็เลยต้องมีการฝึกกันใหม่นะคะ เพื่อที่จะให้เด็กคนนี้เนี่ยเข้าสู่ภาวะปกติโดยเร็ว เพราะถ้าเกิดว่า ผู้ปกครองไม่มีการฝึกเด็กก็ไม่สามารถที่จะใช้ภาษาในการพูด หรือใช้ภาษาในการที่จะบอกเป็นภาษากายหรืออะไรต่างๆได้ เมื่อไหร่ที่เขาพอเวลาเขาไม่สามารถที่จะสื่อสารบอกกับคนอื่นได้เนี่ยเขาจะรู้สึกขัดใจ รู้สึกว่าหงุดหงิดในการที่ทำให้คนอื่นเนี่ยเข้าใจเขาไม่ได้นะคะ นั่นก็เลยทำให้เขาเป็นคนที่โมโหง่าย จะเกิดปัญหากับเพื่อนๆได้ เกิดว่าเด็กเนี่ยเป็นลูกคนเดียวเนี่ยเรามีความจำเป็นที่จะต้องพาเด็กออกไปข้างนอกด้วยนะคะ ไปมีสังคมกับเพื่อนๆที่อยู่นอกบ้านด้วยนะคะ ให้เขาไปเล่นกับคนที่มีอายุรุ่นราวคราวเดียวกัน เพื่อเขาจะได้เกิดปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนคนอื่นเป็นนะคะ ว่าถ้าเกิดว่าเขารู้ที่ตรงนี้เขาสามารถที่จะมีปฏิกิริยาตรงนี้ได้เป็นอย่างดีเนี่ยมันก็จะทำให้เขาเนี่ยสามารถที่จะไปมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนที่โรงเรียนได้นะคะ อันนี้เป็นเรื่องที่จำเป็นเขาก็เลยต้องได้รับการฝึกฝนกันใหม่ พ่อแม่ผู้ปกครองจะต้องมีความใจเย็นนิดหนึ่งในการฝึกเด็กนะคะ แล้วก็พยายามที่จะให้เขาพูดให้เขาสื่อสารก่อนที่เขาจะได้สิ่งของต่างๆเพราะมันจะเกิดเหตุเยอะมากมายในกรณีที่เด็กเป็นเด็กอนุบาลนะคะ ที่ไม่สามารถที่สื่อสารหรือว่าดูแลตัวเองได้นะคะ อันนี้เป็นเรื่องที่จำเป็นจริงๆนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะคะ